สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับกินเที่ยวกับแจ็คนะครับผม วันนี้จะมาแชร์พิกัดคาเฟ่เที่ยวสวนสัตว์ที่เข้าชมได้ฟรีไม่มีค่าเข้า แถมสามารถเล่นกับน้องแล้วให้อาหารได้อย่างใกล้ชิด เป็นคาเฟ่ที่เหมาะมากนะครับสำหรับครอบครัว ที่จะมาดูพาน้องๆมาเดินเล่น มากินขนมมาดูปลา มาดูสัตว์ เป็นสวนสัตว์ขนาดย่อม เหมาะแก่การมาเที่ยวและไม่ไกลนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่เขาไม้แก้ว พัทยานะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีขนาดค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น mini zoo ก็แล้วแต่นะครับ มีสัตว์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้องคาปิบาร่า น้องกวาง จิงโจ้ หรือแม้กระทั่งหมู กวาง นกยูง เต่า ลิง มีหมดเลยครับ ผมก็พูดไม่หมดลองไปดูกันเองนะครับ มีเยอะมากๆ และน้องๆ น่ารักมากครับ แต่ละตัว ดูสิครับโอ้ยนอนยืด ยืดเส้นยืดสาย น้องจิงโจ้นะครับ ดูครับ จิงโจ้ตัวเล็กครับ น่ารักครับตะมุตะมิอ้วนจ้ำม่ำมากเลยครับ อยากเข้าไปกอดมากเลยนะครับ แต่ก็มีความกลัวน้องกลัวครับ นี่ผมเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ เข้าไปถ่ายข้างในได้นะครับ ของจริงพี่เขาไม่ว่านะครับ เขาให้จับได้นี่ก็ prairie dog ครับ กินแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็กินครับ ไม่มีทางอ้วนแน่นอน แค่จ้ำม่ำไม่เฉยเห็นไหมครับ ดูครับออกกำลังกายวิ่ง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 อย่างเดียว ยังไงก็ผอมครับ ไม่อ้วนแน่นอน กินแต่ผักนี้ยังไงก็ผอม ที่นี่อาหารก็มีให้นะครับ ครบจบในที่เดียวครับ คาเฟ่มากันได้นะครับ นี่ครับจับน้องได้ครับ แตะน้องสบายๆครับ ดูครับนี่ครับน้องเต่าครับ เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมีนกยูงมีปลาคาร์ฟนะครับ สวยมากครับ น่าชื่นชมแล้วก็มีน้องกวางด้วยครับผม น้องกวางนี่พยักหน้าให้ตลอดเลยครับ เหมือนทำความเคารพ แต่ผมไม่แน่ใจว่าน้องทักทายเราหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ มีนกยูงด้วยครับ สวยๆ อันนี้จะเป็นกวางแก่แล้วนะครับ น้องคงแก่มากแล้วแยกครับ อันนี้เหมือนเขาว่าเป็นพ่อพันธุ์นะฮะ พ่อพันธุ์เขาเลยแยกให้มาอยู่เดียว เพราะว่าเหมือนว่าน้องจะติดสัตว์ครับผม ก็เลยต้องแยกมา นี่ครับน้องหมูน่ารักมากครับ ตะมุตะมิจ้ำม่ำมาก เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยม น่ารักเลยทีเดียวครับผม ส่วนนั่นแม่หมูครับ นอนนิ่งเลย <laughs> รอลูกๆ กินอาหารแล้วเดี๋ยวไปกินนมต่อครับ นี่ครับนกยูงตัวนี้สวยครับระยะใกล้ ส่วนนี้ครับ ผมชอบน้องแพะตัวนี้มากครับ น่ารัก จ้ำม่ำมากนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ คิดว่าน้องน่าจะอ้วนธรรมดา ไม่ใช่ครับ น้องท้องครับผม เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าท้องครับ แล้วน้องเหม่อมากครับ ไม่มองเลยครับ ไม่มองหน้าผมเลย ไม่ยอมให้ถ่ายรูปด้วยครับ หันหน้าไปทางโน้นอย่างเดียวแล้วทำหน้าซึมด้วยครับ ไม่รู้น้องเศร้าอะไร แต่น่ารักมากนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้อีกครับว่าน้องแก่แล้ว นี่ครับ แถมยังมีคาเฟ่แมวด้วยครับ ในห้องแอร์ ใครที่เป็นทาสแมว อย่างเราๆเนี่ยเข้ามาเล่นกับน้องได้เลยนะครับ แต่ละตัวเชื่องน่ารักมาก แถมอาหาร ก็ สิบยี่สิบ บาทครับ ถูกด้วยครับ ไม่แพง แต่ละตัวน่ารักมากนะครับ นี่ครับ มีหลบอยู่ข้างบนด้วย น่ารักมากครับ แต่จะเข้าไปนี่ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ เข้า ขั้นต่ำได้ไม่เกินห้าคนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด น่ารักมากครับ แต่ละตัว ขี้อ้อนครับผม นอนในบ้าน ตัวนี้ผมก็ชอบ น่ารักครับ เชิญชวนนะฮะ เชิญชวนให้ทุกคนมา เที่ยวกันเยอะๆนะครับ สวนสัตว์นี้เจ้าของก็ใจดีมากนะครับ เข้าฟรีครับ ไม่มีการเก็บค่าเข้าครับ ยกเว้นแต่ว่าจะให้อาหารราคาก็ถูกมากันนะครับ Animal Paradise Cafe ครับผม